น้องโฟกัสอ่าและคนที่สามนะครับน้องชีโน่อ่าแล้วก็น้องไอเดียมาเต้นโชว์อ่าอ่าพร้อมยับลูกพร้อมยังลูกพร้อมแล้วครับเสียงตบมือดังให้น้องๆหน่อยครับเฮ้ครับโฟกัสอ่าคุณไปยุ่ยเลยคับคุณไปยุ่ 내가 제일 잘나가 내가 제일 잘나가 내가 제일 잘나가 You got me down. เสียงวงมือจะได้ให้น้องทั้งสี่บทด้วยครับครับผมโอ้โหอย่าเพิ่งไปลูกอย่าเพิ่งไปเป็นไงเต้นกันน่ารักพร้อมเพรียงกันเลยทีเดียวเหมือนกับน้องวงไอรินเมื่อสักครู่เลยทำไมโอ้แข็งแรงไะเต้นแข็งแรงมากขนาดใส่ชุดแม่นาคกันเนี่ยนะแม่นาควายเยานะฮะค่ะผมคนไหนชื่ออะไรกันบ้างครับอ่าคนไหนชื่อน้องน้องบัลเล่คนไหนครับลูกยกมือหน่อยน้องบัลเล่ขาในเรื่องรับบทเป็นเป็นอะไรลูกดอกไม้ค่ะอ๋อไม่ได้เป็นคนเหรอคะไม่ใช่ครับ คนนั่นแหละชื่อดอกไม้อ๋อชื่อน้องดอกไม้น้องดอกไม้ตอนเล็กใช่ไหมลูกครับน้องดอกไม้นี่คืออะไรในในตัวละครน,นี้เป็นเป็นเป็นใครลูกเป็นน้องสาวของพี่ทัพทีมโอ๋อพี่ทัพทีมไงคือนางเอกของเราอ่าคุณเยอะลูกอ่าแล้วต่อไปกูเยอะใครท่านต่อไปครับน้องน้องชิโน่คนไหนคะอ่ารับบทเป็นอะไรลูกบอกท่านผู้ชมหน่อยนักเรียนค่ะอืมเป็นนักเรียนอ๋อเป็นนักเรียนใช่ <laughs> จริงๆแล้วหนูไม่ได้เป็นนักเรียนใช่ไหมลูกเป็นสิหมอก็เป็นไหนก็ที่เขาเป็นเรีนอีกครับคุณเยินถามเลยต่อไปครับชื่ออะไรครับโฟกัสค่ะแล้วบทเป็นอะไรลูกนักเรียนเหมือนกันค่ะนักเรียนอยู่ในเรื่องนี้แหละชื่ออะไรครับชื่อไมเดียค่ะแล้วบทเป็นอะไรลูกนักเรียนเหมือนกันค่ะโอ้ชิเป้ค่ะไม่ต้องถามเอออ่ะจบเรื่องตางให้น้องๆหน่อยครับหมอแล้วก่อนแล้ก่อนเล้วให้ทักก่อนเลยลูกแล้วลูกต่อไป ต่อไปครับครับผมเมื่อกี้เราดูเต้นกันไปแล้วความน่ารักแล้วใช่เรามาดูแบบบูดูดั